ครับ สวัสดีนะครับ ร้านก็ยังเปิดให้บริการเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ระบบการของการค้าทุกวันนี้นะครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ นี่นะครับ รอรับอะไหล่อยู่หน้าบ้านเลยนะครับ ก็ระบบการค้าทุกวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนะครับ นี่เลยนะครับ เราสั่งอะไหล่รออยู่บ้านนะครับ ก็รอรับอยู่บ้านได้นะครับ ไม่นานจนเกินไปนะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ สินค้าของเรามีตามที่เราต้องการที่จะสั่งได้ทุกอย่างเลยนะครับ นี่ วันนี้ก็ได้รับสินค้าแล้วนะครับ พร้อมที่จะจัดใส่กับรถหลายๆ รุ่นได้เลยนะครับ
คันนี้นะครับ น้ำมันเครื่องหยดรั่วซึมนะครับ รั่วซึมด้านล่างตรงนี้นะครับนี่ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าครับเนี่ย ผมก็ถ่ายน้ำมันเครื่องครับ มันหยดซึมเนี่ย ผมเช็ดออกนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะดูว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ นี่นะครับ แหวนกันรั่วกันซึมนะครับ มันหมดสภาพนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่รู้แข็งจะร้าวด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเปลี่ยนแหวนตัวนี้ก่อน ถ่ายเครื่องมาแล้วครับ นี่นะครับ มันเยินมันยับหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ค้อนเคาะฟาดลงไปเลยครับ มันก็จะหลุดออกมาเองนะครับ นี่นะครับ ผมก็เอาแหวนตัวที่มันเยินออกนะครับเนี่ย ใช้แหวนตัวใหม่ใส่ลงไปนะครับเนี่ย ที่ใส่กาวด้านล่าง เพราะว่าป้องกันเวลาเราถอดมันจะตกนะครับ ตกใส่กับอ่าง แล้วเราขี้เกียจหานะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แค่รัดพอประมาณนะครับ มันก็แน่นเลยนะครับ นี่นะครับ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวใหม่ไปเลยนะครับ แหวนกันรั่วกันหยดกันซึมนะครับ มันบิ่นมันบานมันเยินแล้วนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนประจำนะครับ พวกนี้ เรียบร้อย สำหรับเวฟคันสีแดงเมื่อสักครู่เมื่อกี้นะครับ ก็ไปทำมาจากที่อื่นนะครับ ตอนนี้มาทำให้เราแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับ เพราะว่าไปจอดไว้นะครับ หยดเต็มพื้นเต็มบ้านนะครับ ขี่ไปไม่นานนะครับ หยดหยดซึมซึมรั่วๆ นะครับ เดี๋ยวก็หมดน้ำมันเครื่อง เครื่องน็อกพังเสียหายได้นะครับ เล็กๆ น้อยๆ นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องออกมานะครับก็เช็คแหวนตัวนี้เลยนะครับเนี่ย นี่นะครับถ้าขันขนาดนี้นะครับถ้าไม่มีแหวนตัวนี้นะครับเนี่ย แข็งด้านล่างร้าวแน่นอนครับเนี่ย ยังไงก็ร้าวนะครับเนี่ยถ้าขันเกินแรงนะครับ เดี๋ยวเราหาแหวนตัวใหม่ใส่นะครับเนี่ย ใส่ไปเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ ก็เปลี่ยนทิ้งนะครับเนี่ย ถ้าขันแรงค่าเกินครับ แข็งร้าวแน่นอนครับขี่ไปร้อนๆนะครับซึมกระจายนะครับแล้วก็เกลอะนะครับ แล้วก็ทำให้เครื่องพังน็อกได้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับแต่สำคัญมากนะครับ สำหรับแหวนตัวนี้นะครับ สำหรับตัวนี้เราก็เช็ค โอลิงครับอยู่ครบนะครับ แล้วก็ค่อยใส่เข้าไปใหม่นะครับ ใส่แหวนนะครับแล้วก็ขันน็อต แค่แน่นนะครับยังไงก็ไม่หลุดอยู่แล้วนะครับน็อตพวกนี้มันจะแน่น หลายเท่าตัวนะครับ อย่างเคสเมื่อกี้นะครับถ้า ไม่มีแหวนมิเนียมนะครับ แข็งอาจจะเปราะ ร้าวแน่นอนครับ นี่เปลี่ยนแหวนให้ใหม่นะครับแล้วก็ใส่ให้ไปเรียบร้อยน้ำมันเครื่องก็ตัวใหม่นะครับ ใช้ขนาด 0.8 ลิตร ใส่เกินนั้นนะครับก็จะอืดนะครับ น้อยไปก็ไม่ดีนะครับมากไปก็ไม่ดีนะครับต้องใช้ขนาด เท่ากับที่เครื่องยนต์ออกแบบมานะครับ นี่นะครับแล้วก็ ทีนี้นะครับมันชอบฝืดนะครับหน้าฝน นี่ก็ใส่จาระบีไปให้แล้วนะครับเนี่ย พวกเบรกสเตอร์ครับชอบดังครับหน้าฝนเนี่ย นี่ก็หยอดน้ำมันฉีดสเปรย์ได้หมดนะครับเนี่ย แต่มีจาระบีก็ใส่นะครับเนี่ยตั้งโซ่ให้มันได้ balance ซ้ายขวาเลยนะครับให้เท่ากันนะครับ นิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้นะครับเนี่ยต้องเท่ากันนะครับเนี่ยขีดมีบอกทั้งซ้ายทั้งขวาครับ แล้วก็ห้ามแห้งเกรียมนะครับลื่นๆเลยนะครับ นี่ครับขี้ดิน ขี้หินขี้ทรายนะครับเนี่ย เอาออกให้หมดนะครับเนี่ยข้างในเนี่ยนะครับเพราะว่ามันจะไป มันก็เหมือนกับกระดาษทรายนะครับเนี่ยไปทำให้โซ่สเตอร์ หมดเร็วได้เช่นกันนะครับเนี่ย หินดินทรายพวกนี้นะครับเนี่ย แล้วก็หยอดน้ำมันให้ดีนะครับ ตรงขาตั้งพวกนี้ฉีดได้หมดเลยนะครับเนี่ยข้อต่อต่างๆที่การขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวต่างๆนะครับเนี่ย เราประกอบเข้าที่เดิมครับมันก็นิ่มนวล ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับ ไม่ฝืดนะครับเบรกหนึบหนับติดดีนะครับนี่เลย นี่นะครับตรงนี้ก็จะหลวมนะครับเราก็รัดเข้าไปนิดหน่อยนะครับถ้ารถใช้มา9 ปี 10 ปีแล้วนะครับต้องรัดเข้านะครับ แน่นนะครับเราใช้ดี
น้ำมันเครื่อง
นี่นะครับรับตังค์มา500ก็ทอนให้ลูกค้าไปนะครับ อาตาตังทรอน ครับขอบคุณครับ
ก็มาสภาพที่
เดี๋ยวมาสตาร์ทดูหลายวันแล้วสตาร์ทติด ง่ายมากครับเครื่องนิ่มด้วย การเช็คตรวจเช็คความจูนต่างๆครับ เครื่องอย่างนิ่มๆเลยครับ อยู่ที่การเราปรับนะครับปรับปรุงเอานะครับผมแต่งเอานะครับ ขบวนเอาให้แรงนะครับเอาให้ เร่งมากเร่งน้อยนะครับได้หมดเลยนะครับ นี่ครับเรียบร้อย สตาร์ททีเดียวติดนะครับพอจอดไว้หลายวันนะครับแล้วก๊อกน้ำมันก็เปิดไว้ด้วยครับ สำหรับท่านใดนะครับสนใจต้องการอะไหล่นะครับต้องการจะซื้อนะครับหรือต้องการที่จะมาเปลี่ยนนะครับ มาใส่นะครับหรือจะสั่งกลับบ้านนะครับก็มาจัดสรรหากันได้นะครับตัวนี้จะเป็นลูกยางแยกของคาร์บูเรเตอร์นะครับนี่นะครับ พวกแบตเตอรี่นะครับมีหลายแบบหลายราคานะครับให้เลือกนะครับมีของแท้นะครับแล้วก็ของ ราคาที่ไม่สูงนักก็มีหลาย อย่างให้เลือกสรรกันนะครับ สำหรับชุดนี้จะเป็นโซ่สเตอร์ 428 นะครับของ Honda Wave i110 นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งตั้งโซ่ครับพอดีตั้งจนสุดแล้วนะครับแล้วก็โซ่ก็ยืดแล้วนะครับ มันตั้งไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็สเตอร์หลังนะครับฟัน หมดนะครับนี่เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ โซ่ใหม่ๆจำยกชุดเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับแกะออกมาก็จะมีสเตอร์หน้าสเตอร์หลังนะครับครบชุดเลยนะครับเนี่ย จะเป็น36ฟันนะครับตัวนี้ โซ่พร้อมสเตอร์พร้อมนะครับหน้าหลัง ไปใส่คันนี้กันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนสเตอร์หลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เห็นเป็นดำๆนี่ไม่ใช่อะไรครับจาระบีออกสีม่วงเข้มนะครับ เพราะว่าโซ่มันแห้งนะครับเนี่ย โซ่มันแห้งเลยเปลี่ยนสเตอร์หลังนะครับสเตอร์หน้ายังมีฟันอยู่แต่ ก็หมด ไม่ถึง 100% นะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับก็ save ประหยัดไปนะครับ เราทำการตัดโซ่นะครับแล้วก็ใส่ฝาครอบ เป็นอันเสร็จนะครับ นี่นะครับ ล้อลื่นๆเงียบๆเหมือนเดิมๆเลยครับเนี่ย นี่เลยนิ่มมากนะครับ เบรกต้องดีล้อต้องลื่นนะครับ เปลี่ยน ล้อยางในยางนอกใหม่นะครับแล้วก็ดูพักเท้าหลังด้วยนะครับ ใส่ล้อใหญ่เลยคันนี้ สั่งเพิ่มมานะครับเนี่ย